คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้าของผลิตภัณฑ์นะคะจากนาผืนสุดท้ายของมาบตาพุดที่จังหวัดระยองที่ GC ค่ะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสนับสนุนพัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชนที่ยั่งยืนกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นของจังหวัดระยองด้วยแสดงให้เห็นว่าพื้นที่เกษตรกรรมสามารถเติบโตไปด้วยกันกับเมืองอุตสาหกรรมติดตามได้จากรายงานค่ะ
ภาพลักษณ์ของระยองคือเมืองอุตสาหกรรมเป็นจังหวัดที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวประชากรสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้ต่อหัวสูงถึง หนึ่งล้านสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทต่อปี ทิ้งห่างอันดับสองกรุงเทพมหานครเกือบเท่าตัว ที่ดินระยองจึงเปลี่ยนแปลงไปเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม แต่ที่นี่ยังคงเป็นผืนนาผืนสุดท้ายในเขตเทศบาลนครมาบตาพุดอำเภอเมืองระยอง โดยชุมชนร่วมกันอนุรักษ์เอาไว้ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเกาะกก และบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC ได้เข้ามาสนับสนุนชุมชนในหลายด้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้นวัตกรรมนำไปสู่การแปรรูปและการตลาด พื้นที่นาของวิสาหกิจชุมชนเกาะกกมีราว หนึ่งร้อยสิบเก้า ไร่ ผลิตข้าวปีละประมาณ ห้าสิบ เกวียนหรือ ห้าหมื่น กิโลกรัม ชุมชนมีรายได้กว่า สาม ล้านบาทต่อปี กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ผลิตข้าวภายใต้แบรนด์สวนป่านาเล ต่อยอดแปรรูปสินค้า เพิ่มมูลค่ามากมาย เช่นผลิตภัณฑ์ขนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ snack bar ผสมผลไม้แบรนด์ไรซ์มี ขนมข้าวกาโนล่าไรซ์เบอร์รี่ snack bar ไอศกรีมข้าวไรซ์เบอร์รี่ และหมอนประคบสมุนไพร ซึ่งมูลค่าเพิ่มจากข้าวที่ขายได้หลัก สิบ บาทต่อกิโลกรัม ก็เพิ่มเป็นกิโลกรัมละ สองพัน บาท เป็นที่มาของข้าวโลละ สองพัน ตันละ สอง ล้าน GC และบริษัทในกลุ่มต่อยอดสนับสนุนชุมชน ร่วมรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ต่อเนื่อง เช่นสบู่เหลวอาบน้ำ สบู่เหลวล้างมือ ใช้วัตถุดิบจากสารสกัดรำข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็น green product ร่วมลดโลกร้อน ใช้กลีเซอรีนจาก จี จี ซี บริษัทในกลุ่ม GC ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ ผลิตจากปาล์มที่ไม่บุกรุกป่า บรรจุภัณฑ์มาจากเม็ดพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูง ระดับ food grade ของ เอ็น พี โค บริษัทในกลุ่มที่ GC ถือหุ้นใหญ่ ในขณะที่พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตก็เลือกใช้โซลาร์เซลล์ตอบโจทย์ความยั่งยืน บี จี ซี โมเดล
ทางบริษัทก็มีการช่วยเรื่องของการทำห้องให้เป็นมาตรฐานห้องที่ว่านี่คือห้องผลิตค่ะ คือตัวโปรเจกต์แรกเลยก็คือได้เป็นห้องผลิตที่เป็นห้องกระจกทึบ ปัจจุบันก็เป็นห้องมาตรฐาน อย. Quality Award เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางกลุ่ม GC อะค่ะ ได้พานักศึกษา ธรรมศาสตร์โมเดลเข้ามาพัฒนาสินค้าให้ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น ข้าว snack bar ไรซ์มีค่ะ เป็นข้าวผสมผลไม้อบแห้งนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะ เอาพัฒนาตัวนี้เอาสินค้าตัวนี้ค่ะ ไปทำการตลาดเพื่อที่จะเป็นกลับมารายได้ของกลุ่มได้
จากกลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าวในแปลงนาผืนสุดท้าย ชุมชนเกาะกกในวันนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ปลูกข้าว แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือ อนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิม และการพัฒนาภาคอุตสาหกรรม สามารถเติบโตไปได้ด้วยกัน และอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พิเศษศรีสวัสดิ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน